ขอโอกาสนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ขอน้อมนมัสการพี่เณรทุกรูปครับผม พบปะกันวันนี้นะครับตรงกับวันอังคาร วันที่ 8 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2566 วันที่ 8 เดือน 8 ในเวลาประมาณ 9 โมง ก็เป็นกำหนดการนะครับ ที่ทางโรงเรียนพระปริยัติธรรมพันษีวิทยา ที่จะต้องมาร่วมทำกิจกรรมหน้าโรงเรียนทุกๆเช้า แล้วก็ ทุกๆวันทุกๆสัปดาห์นะครับ นะ เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายพี่เณรก็คงทราบนะแล้วก็ต้อง เป็นระเบียบปฏิบัติแบบนั้นตั้งแต่ เริ่มต้นนะครับ ในการเปิดภาคเรียน ที่ 1 ของปี การศึกษา 2566 ในปีนี้ครับ ก็ยินดีต้อนรับด้วยกันแล้วกันในเช้าของวันใหม่วันนี้ครับ เพราะว่าการเดินทางของแต่ละรูปแต่ละท่าน ก็มา ต่างถิ่นต่างฐานทั่วสารทิศทุกวัดนะที่ทางโรงเรียนได้จัด รถไปรับส่งนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วก็ส่งตอนเย็นนะครับ จะเป็น ระเบียบปฏิบัตินะมานานแล้วนะ สิ่งที่อยากกล่าวก็คือ อยากให้รู้ว่า ในสายของ พระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา หรือที่ย้ำประจำพูดประจำคือการโดดเรียนยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ นะครับซึ่ง ทั่วประเทศก็มีสายนี้อยู่ครับทั่วประเทศไทยหรือไทยแลนด์เนี่ยแหละครับยังมีอยู่นะครับ เพื่อให้ กุลบุตรนะผู้ที่มีจิตเลื่อมใสใจศรัทธา มองทิศทางของการเรียนการศึกษาว่ายังเปิดโอกาส ให้ท่านทั้งหลายหรือพี่เณรหรือพระภิกษุสามเณรที่สนใจในธรรม ธรรมวินัยในทางพระพุทธศาสนาได้ เปิดโอกาสให้ตัวเองมาฝึกฝนพัฒนา กายวาจาและก็ทั้งสติปัญญาจิตใจนั่นแหละครับ นะ สิ่งที่มากล่าวนี้ก็คือนึกถึงก็คือเรื่องของหลักธรรมข้อหนึ่งนะครับนะซึ่งแตกย่อยไปอีกหลายประการนะ หลักธรรมนั้นนะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะได้กล่าวเอาไว้ว่าสังคหวัตถุนะครับ สังคหวัตถุสิ่งเหล่านี้นะครับ ผู้ใดประพฤติผู้ใดนำมาประยุกต์ใช้ ผู้ใดมองเห็น หรือ น้อมนำมา ระลึกนึกถึงก็ จะเกิดคุณประโยชน์หรืออานิสงส์ นะ อย่างที่ได้ ประพฤติปฏิบัติหรือกระทำนั้นนะฮะ อย่างเมื่อเช้านี้นะครับนะ เมื่อเช้านี้นะ ผม ได้ยินเสียงระฆังอยู่ครับนะแต่เมื่อคืนนี้ปกติจะลุกทำวัดกับพี่เนรอยู่เมื่อคืนนี้หลับสนิทเลย รู้สึกว่าเหนื่อยยังไงไม่รู้อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ หลับสนิทเลยปกติได้ยินแล้วลุกแล้วปลุกใจให้ตื่น แต่มาได้ยินระฆังอีกทีก็รู้เลยว่าผมตื่นสายแล้วนะ ลุกทำวัดเช้าไม่ทัน เพราะว่าต้องไปบิณฑบาต ก็เลยคิดว่าเมื่อสายแล้วเราก็ จะไปทำหน้าที่อย่างอื่นนะทำหน้าที่อย่างอื่นนะครับ นะทำหน้าที่อย่างอื่นนะครับก็ เดิน ไปก็พอดี เห็นหลวงพ่อหลวงตา อาจารย์จะไปไหนอาจารย์ตัวจะไปไหนโอ้ผมหิวกาแฟนะโอ้คิดเหมือนกันนะครับ เหมือนกันผมก็เลยแวะไปดื่มกาแฟ ก็นั่งคุยสภากาแฟอยู่นะครับ แล้วพอดีก็นึกถึงว่าเอ๊ะ สิ่งที่เรามานั่ง เราหิวกาแฟใช่ไหม สักพักก็พี่เนรเข้ามาแล้วก็นึกถึงว่าเอ๊ะทำไมเขา นึกถึงเราอย่างนี้คือใจนี่ใจแรกใจแล้วนะครับอุ่นนะครับนี่พูดถึงข้างในใจอุ่นอยู่ คือมีการแบ่งปันนะ แบ่งปันคือการให้เป็นทานนั่นแหละครับยังอุ่นเลยนะครับความรู้สึกยังอุ่นใจอยู่ นะ เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับนะ คนที่สละ ได้ ในใจหรือความตระหนี่ในใจคนเรามันเหนียวแน่น เหมือนยาง เหมือนอะไรสักอย่างที่คนคนหนึ่งจะสละได้นี่ ใจต้อง รู้จักแบ่งปันหรือให้ทานคือใจอ่อนน้อมและเคารพในสิ่งที่เราให้นะครับ ซึ่งหลักธรรมในสังหวัตถุเหล่านั้นก็พูดเรื่องเหล่านี้อยู่ครับ หลักธรรมในข้อนั้นนะครับคือการให้ทานนั่นแหละครับ การให้ทานนะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ชัดเจนเลยว่าการให้ธรรมะ นะ เป็นธรรมทานย่อม นะเป็นการให้ ที่ประเสริฐเหมือนกัน ประเสริฐสุดเหมือนกันนะ การให้ทานเหมือนกับการให้ความรู้นั่นแหละครับนะซึ่งใน แบบพิสดารนะครับ ในการแบ่ง คำพูดแบบพิสดารในหลักการแบ่งให้ทาน10ประการยังมีพูดถึงอยู่ การให้ธรรมะเป็นทาน การน้อมนำธรรมะมาใช้เป็นการดำเนินชีวิตนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่บุคคลนั้นจะนำไปใช้หรือเปล่านะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ ถ้า ไม่มีการแบ่งปันหรือให้ บุคคลนั้นจะเป็นคนกระด้างนะจิตใจไม่อ่อนน้อมแล้วก็ไม่ถ่อมตนแล้วก็ เป็นคนที่ดิบเกินไปคือคนไม่สุขนั่นแหละครับนะคนไม่สุข หรือเป็นคนที่อาจจะ คล้ายๆนักพาลนะครับคือคนพาลนั่นแหละครับไม่ใช่วิสัยของนัก ปราชญ์บัณฑิตนะ เป็นผู้ที่ได้ฝึกฝนตนมาดีแล้วนั่นแหละนะ ถ้าเป็นบัณฑิตเขาจะมักจะให้ทานนะครับแบ่งปันให้ทานให้ความรู้ให้สิ่งของ นะ ท่านจึงพูดว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินตินะ การให้ธรรม นะครับ เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายควร พินิจพิเคราะห์สิ่งเหล่านี้ให้เห็นนะ ให้เกิดพลาอานิสงส์นะให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งนะ ให้เกิดมรรคเกิดผลกับ ลมหายใจและก็ชีวิตของเราท่านทั้งหลายนั่นแหละครับ นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับถ้า พี่เณรทุกรูปจะเห็นเลยครับว่าถ้าเราไม่เดินบิณฑบาตทุกๆเช้านะครับ นะ ท่านจะสังเกตเห็นได้เลยว่า